สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ESCAPE FREDDY's MANSION นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ โอเค ความน่ากลัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ๊ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูซิ แล้วก็มีลูกโป่งแปลกๆด้วยนะ โอ๊ยแกจะไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้ มันจับไม่ได้นะคะ อะไรอะ Be careful อย่างนั้นน่ะเหรอ แปลว่าอะไรเอ่ย Be careful แปลว่าระมัดระวังตัวนะคะ ระวังตัวไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย หน้าบ้านของใครก็ไม่รู้อะ เฮ้ย ค้างคาวออกมากินเต็มไปหมดเลย โอเค แม่สอนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ บี เอ ที bat แปลว่าค้างคาวนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวนะมีคำว่า run เลยเหรอ run แปลว่าวิ่งนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้อะ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นที่ช่องลมเฉยๆนะคะ แต่ว่ามันมีซ้ายกับขวาด้วยสิ เอาไงดี งั้นไปขวาแล้วกันเนาะ ไปไม่รอดแล้วนะคะ วิภาวดี ปิดประตูได้ไหมเนี่ย ปิดประตูไม่ได้นะคะเนี่ย แย่เลย มันน่ากลัวมากเลยนะคะ โอ๊ย แล้วดูดิพรมทำไมเป็นแบบนี้ เป็นพรมกัด ขาดเก่าๆด้วย โอ๊ย น่ากลัวจังเลยอะ ดูสิ โอ้ เดี๋ยวเขามีภารกิจอยู่นะ เขาให้เก็บ เอ่อ candy วันฮาโลวีนด้วยนะคะ สิบ อันเนาะ โอเค โอ้โฮ ดูข้างล่างสิเด็กๆ ไปแล้ว มีแต่หนามทั้งนั้นเลยนะคะ ภาษาอังกฤษหนาม ว่าไงเอ่ย Thorn นะคะ T R O N นะคะ Thorn นะคะ แปลว่าหนามนะคะ แล้วก็ขีดเลย โอ้ย เดี๋ยวต้องตั้งใจโดดใหม่เนาะ โอ้ย สถานที่นี้น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้ย มี pickaxe ด้วยนะคะ pickaxe แปลว่าอะไรเอ่ย P I C K pickaxe นะคะ A X E axe แปลว่าขวานนะคะ pickaxe แปลว่า เอ่อ ที่ขุดเหมืองนั่นเอง อุ๊ย อะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนไฟฟ้าเลย โอ้ โอ้โฮ ลาวาเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ๊ย อะไรอะ อุ๊ย เสียงอะไร โอ๊ย ไม่ไหวแล้วแม่กลัวนะคะ รีบไปดีกว่านะคะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โฮ แล้วจะรอดไหมล่ะเนี่ย อะไรอะ สัญญาณ โอ้ นี่ไง นี่นะคะ Candy Collected นะคะ แปลว่า Collected แปลว่า เอ่อ ถูกต้องหรือถูกเช็กไปแล้วนะคะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยว ๆ โอ๊ย อันนี้คือ โอ้โฮ Dynamite Dynamite เป็นระเบิดนะคะ D Y N O M I T E นะคะ Dynamite เนาะ ตอนนี้แม่ก็มีระเบิดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ เราต้องระเบิดกำแพงเหรอ Find the Dynamite นี่เออ นะคะ โอเค โอ๊ย ดู โอ๊ย น่ากลัวเกินนะคะ ทำไมบ้านหลังนี้มันพิศวงขนาดนี้ ดูสิ มีแต่น้ำเขียว ๆ นะคะ เป็นน้ำเน่านะคะ มี สอง อย่างเนาะ น้ำเน่ากับน้ำที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำที่เป็น เอ่อ สารเคมีนะคะ โอเค แม่จะสอนคำว่าเน่าก่อนนะคะ R O double T E N นะคะ Rotten แปลว่า น้ำเน่านะคะ โอเค อุ๊ย มันเป็นกล่องระเบิดอย่างงั้นน่ะเหรอ? อ๋อ นี่ไง Pull the lever นะคะ เราดึงคันโยกเรียบร้อยแล้ว อะไรอะ ประตูเปิดแล้ว แล้วยังไงต่อ โอ๊ย นี่ไง โอเค Find a way to open the gate ถ้า the gate คำนี้แปลว่า เอ่อ อะไรนะ ประตูนะคะ G A T E นะคะ Gate แปลว่าประตูเนาะ โอเค Find a way แปลว่าหาทางนะคะ อย่าหาดูตอนกลางคืนเด้อ ตื่นเด้อ เออ ไม่ไหวเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวมาก แล้วผีก็คือแบบว่าเดินไวเกินเนาะ อ๋อ แม่รู้แล้ว ประตูอะมันอยู่หลังผี เออ ประตูมันอยู่หลังผี ที่มันเดินตรงมา คือมันให้เราอ้อมนะคะ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ไหนวะประตู โอ๊ย อิหยังวะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะคะ เผื่อมันมี candy นะคะ ที่มืด ๆ เนาะ มีไหม candy น่ากลัวเกินน่ะ เด็ก ๆ มันน่าจะไปแล้วนะคะ คิดว่าเนาะ หาดูก่อนเผื่อมี candy ไม่น่ามีแล้วล่ะ แม่ว่านะ โอเค ไม่มีก็ไม่มี โอ๊ย ๆ ระวังโดน โอ้ นี่ไง ระวังโดนกับดักด้วยนะคะ กับดักพวกนี้เรียกว่า Trap นะคะ T R A P Trap นะคะ ถ้ามีหลาย หลายอันวางอยู่ให้เติม S นะคะ โอเค รีบปีนกันไปขึ้นดีกว่าเนาะ โอ๊ย ตายแล้ว เสียงน่ากลัวเกิน ว่าทางมันจะพาเราไปที่ไหนวะเนี่ย โอ้โฮ มืดตื้อตื๋อเลย โอ๊ย นั่นไง Candy โอเค ตอนนี้เราเก็บได้กี่อันนะ แม่ดูไม่ทันนะคะ อะไรอีกวะเนี่ย เลเซอร์ เข้าใจแล้ว แต่งตัวเป็นปีศาจเลือดแล้วก็ยังมาหนีผีอีกเนาะ อะไรอีกเนี่ย อ๋อนี่ไง โอ๊ย อะไรอะ Some glass is อะไรไม่รู้นะคะ มันบังอยู่นะคะ ใบมีดมันบังอยู่ เหมือนเกมไอ้นั่นเลยอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เหมือนเกมอะไรนะ เออ อะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นึกก่อน โอ้ อ๋อ Squid Game นะคะ โอเค แม่เปิดโพยเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ขวา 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 ซ้าย ขวา ซ้ายขวาแล้วไง แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา ซ้ายขวา แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย เออ แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวานะคะ เอา อ้าว แม่คงไม่กลับไปช่วยเขานะคะ เดี๋ยวคลิปจะนานเนาะ โอเค รีบไปดีกว่านะคะ เดี๋ยวคลิปมันนานเนาะ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ห้องคู่ขนานเหรอ? โอ๊ย ตายแล้ว มีหนังสือกินคนด้วยนะคะ เหมือนเคยเห็นใน Ragnarok เลย มันชื่อว่า Mimic เนาะ ใช่ไหม ไม่ใช่สิ ชื่อว่าอะไรนะ เอ่อ Worm นะคะ Worm ที่มันไม่ได้แปลว่าหนอนนะคะเด็กๆ นะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เออ ช่างมันเถอะ ไปเถอะ โอเค แล้วก็มีชั้นหนังสือด้วยนะคะ ใครรู้ภาษาอังกฤษชั้นหนังสือพิมพ์บอกแม่ด้วยเด้อ โอ้โฮ แต่ละอย่างน่ากลัวมากเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องแห่งเวทมนต์นะคะ เพราะมันลอยได้หมดเลย Sailor Moon แอดแม่มาแล้วใครอะ Sailor Moon อะไม่รู้จักนะคะ โอเค ที่วังเวง ที่วังเวงขนาดนี้แล้วเนี่ย ดูสิ อะไรอะ Turn off the fire นะคะ แปลว่า แล้ว อุ๊ย อุ๊ย แม่กลัวนะเนี่ย เสียงมันน่ากลัวมากเลย มันหลอกหลอนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวไปเดินชนผีนะคะ ไม่งั้นโดนหลอกตายห่าแน่เลย เว้อ อ๋อ ไฟหยุดเรียบร้อยแล้ว มันเป็นประตูทางลับอย่างนั้นน่ะเหรอ? โอเค โอ้โฮ เสียงหลอกหลอนมากเลย อย่าหาเปิดดูตอนกลางคืนนะลูก ขนาดแม่เล่นกลางวันแม่ยังตกใจเลยนะคะเนี่ย อะไรอะ เริ่มเห็นภาษาอังกฤษ Freddy is coming อีกแล้วนะคะ Freddy กำลังมาอีกแล้ว ทำไมวะ ไปเลย โอ๊ย ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย ดูสิ เหนื่อยเลย โอเค ใครมาพิมพ์บอกแม่วะเนี่ย โกริเลล็อกสเตอร์ ไม่รู้จักกันเลยนะคะ คนนี้แม่ไม่รู้จักเขาเลยนะคะ เขามาพิมพ์บอก ว่า เป็นแฟนคลับแม่มาก ๆ เลยนะคะ GamexCaster I'm your big fan anyway bye โอเค โอเคนะคะ ซึ่งแม่ไม่รู้จักเนาะ เดี๋ยวแม่ดูก่อนเขายังอยู่ไหมคะ ใครอะ แม่ไม่รู้จักนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ มันมาแล้ว โอ๊ย ประตูอยู่ไหน? แล้วมันออกทางไหนวะเนี่ย แม่ แม่ดูแล้วมันไม่ มันเหมือนไม่มีทางออกเลยอะ ดูสิ โอ๊ย เดินจนหมดทางแล้ว อะไรอีก โอ๊ย โอ้ กลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แม่เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ เริ่ม โอ๊ย หลอนมากเลยนะ อะไรอีก ว่ายน้ำอีกแล้วเหรอ? โอ๊ย โอเค อย่างน้อยมันก็สว่างอะเนาะ มันก็สว่างนะคะ โอเคอยู่เนาะ ทำไมมันมีคำว่า swim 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 เยอะจังเลยนะ มันมีอะไร มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่านะ ฮะ โอเค โอเคนะคะ อะไรอะ ท่าเรือแล้วเหรอ? โอ๊ย เราออกมาแล้ว โอเค รีบไปกันเถอะ แม่กลัวนะคะ โอ๊ย ตายแล้ว เรือจะพาแม่ไปที่ไหนเนี่ย? อะไรอะ ที่ไหนอะ? โอเค จบเกมแล้วนะคะ โอ๊ย น่ากลัวเกินนะเล่น โอ้ หัวใจคนแก่จะขิดเลยนะคะเนี่ย โอเค แม่ฝากกดไลก์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์น่ารัก ๆ ด้วยนะคะ คลิปหน้าแม่จะเล่นเกมอะไรอีก แม่ฝาก Nezuko ตัวน้อยของแม่ด้วยนะคะ รักเด็ก ๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาลองเล่นได้เด้อ ไป เปิด